ตรงนี้คนหนึ่ง mark หนึ่งเลยคนหนึ่งไปเลย
เฮ้ยแผนที่มันใหญ่ต้องปรับยังไงอะ
ซูมขึ้นมา ลูกกิ้งลูกกิ้ง
ลูกกิ้งไม่ได้
ขวาล่างเหรอพี่เอสตัวเอ็นครับ
อ๋อได้ละ
อ๋อ พี่ผมโดดเร็วไปว่ะพี่
อ้าวไอ้บอย
อ้าว โดดตามด้วย
<laughs> ตามกันใหญ่
ตามหมด
เฮ้ยภาวกิจไม่มีเราได้
ได้เราได้ภารกิจนะ
เออเราได้จับเลย
โล่งโล่งโล่ง
โล่งว่ะไอ้เหี้ยในระยะเราไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยข้างหมู่บ้านข้างล่างมีคนนึง
เห็นแล้วพี่
ตีนึง ผมไปฟาร์มตรงหม้อปั่นไฟแล้วกัน
ของฟูจัดเลยพี่
เรียบร้อยกดดันซัดกัน
เอ้าคนละตี้เหรอ <laughs> ในโกดังที่ลงอ่ะ
โอ้ยเฮีย เพิ่งเกิดโอ้คอมแม่งช้าเฮียคอมที่เนี่ย
กลายเป็นคอมที่อารีนาเร็วกว่า
ใช่พี่ทีมเครื่องเดียวก็ยังเร็วกว่า
คอมใหม่อ่ะเนาะ
เออใช่ ใช่นะนอบชอบนะเนี่ย ตรงนี้ฟาร์มได้นะครับ เห็น mark 3ผมไหมขวามือของ mark 3ฟาร์มได้ไม่มีคน แล้วก็ตรง mark 3ที่ผม mark ไว้มันเป็นมอเตอร์ไซค์เผื่อใครจะเอา แล้วก็ตรงผมมีรถ buggy คันหนึ่ง คุยกับใครวะ ไปตอบกูสักนิดนึงก็ยังดีเอออะไรอย่างเงี้ย เออ
ยังไม่ตอบอีกยังไม่ตอบ
ครับพี่ ครับพี่
เออ
<laughs>
กูกำลังงงกับรูทการฟาร์มอยู่ พานะ
ไอ้ปืนไหนยิงนิ่งวะ M4 ยิงนิ่งเหรอ
M4 นิ่ง
M4 ยิงนิ่งไหมบอย
ใช่ M4 นิ่งสุดแล้ว โอ้
เกาะสามเกาะสาม
ผมมีแล้วพี่ รัดมีเกาะสามยังครับ
นี่ละครับ
อ่ะ
เจอเมื่อกี้
ยิงทำอะไรวะยิงขู่เขาแบบเฮ้ยมีคนนะเว้ยอย่ามา
ตั้งวงเลย ไอโกดังอ๋อ SS ฟาร์มอยู่นี่ว่ะ
ฟาร์มเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
มาแล้วขับรถมาหาผมเลย
เรามีรถเหรอ
มีดิ รถอยู่ตรงนี้พี่
เฮ้ยพี่เจอคันหนึ่งพอดี
นั่นแหละพี่สีขาว
มารอผมด้วยพี่
บ้านเราผมด้วยพี่
ต้อม ข้ามอนรออยู่ฝั่ง
โคตรไม่ไว้ใจวิบัติขับรถเลย เห็นตะกี้นี้แล้วอะตอนพี่เบรกเบรกถอยเบรกถอยอะ
เฮ้ย
เอาพี่
เปิดมุมเปิดมุมเฮ้ยมีคนยิงหน้านู้นไอ้ป๊อป
ครับพี่
ที่จับตั้งใครมีที่จับตั้งบอกเอ็ดด้วยนะ
ไม่มีเลยยังไม่มีสักอันเลย
ยังไม่มีเหมือนกันครับ
มี vertical ปะ
ที่มันจับตั้งอะพี่กิฟจับตั้งอะ
อยากได้เหมือนกัน
vertical force grip แล้วก็มี grip half grip ด้วย มี compen อันหนึ่งด้วย
เอาคอมเพนพี่ เก็บเอาให้เอสก่อนก็ได้พี่
มี โอ้ยนั่งนิ่งๆเดี๋ยวป๊อป
ขอโทษครับพี่
รถแม่งบิด ตรงละตรงละ
ใครมีสโคปไกลปะ
โอ้ ย
เอสมีเอสมีเอสมี
เหลือใช่ไหม
เออมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งใช้อยู่แต่ได้บอยเอาได้คูณหก
คอมเพน
อ๋อขอแล้วคุณหก
บอย คอมเพน กิฟตั้งคือ vertical ปะ
อ่าใช่พี่
S S vertical
ให้เอสไปพี่
O vertical
นี่บอยเอา ครับพี่ได้ละ
ครับ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกระสุนเขียวกู
คูณ6
คุณหกนี่ไงนี่ไง
เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
มีคนใช้กระสุนเขียวป่ะมี60ไม่ใช้
ไม่มีพี่ใช้สุนทองอยู่
ลองครับ
ทองเหมือนกัน
ใครมีกิฟต์บ้างอะไม่เหลือเลยสักอันนะบอยไม่มีเลยสักอันเดียว
ผมก็ไม่มีเหมือน
มีกิฟสีแดงอะ
กิฟต์แดงก็ได้พี่กิฟต์อะไรก็ได้พี่
กันนะพี่
ฮาร์ปกิฟฮาร์ปกิฟ
แล้วคูณ2ผมไม่ถนัดเลยว่ะพี่บาสถนัดปะ
ไม่ถนัดมึงเอา red dot ไปไหมอะ
เอาพี่เอา
ให้มึงใช้ถนัดดีกว่า
โอเค
ผมเอาไประเบิดไปเยอะมากเลยครับพี่
ตักไป
5 ลูก
ผมก็มีอีก5 ลูกพี่
ไปถึงลูกระเบิด
ใช่ครับ
อ้าว
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ใครวะเนี่ย
ขอทายผมพี่
ขอได้ยิงหน่อยพี่
ไปถอยรถ
พี่บ้านมีน้ำป่ะครับ
มี buggy อ่ะ
ปี11
เก็บ buggy มายัง
เดี๋ยวผมแบ่งให้
เนี่ยตรง mark 3เอาเข้ามาเก็บก่อน
ปู
ฟลูจริง
โอ้โห เอาหน้าเข้าดีกว่า มองไม่เห็น
โอ้อยู่ครบตี้เลยที่ว่า
89 คนนะครับ <laughs>
ดีไม่พรวดพลาดไป แม่งอยู่ครบตี้เลยสัตว์
มีใครสโคบมีคนสโคบคุณสายให้ผมยืมไหมครับ
ผมมีพี่
เพราะมี
ขอหน่อยขอหน่อย
ป๊อปมีกิฟต์เหลือปะ
ของในตำนาน
ไม่มีเลยพี่
มึงยังจะเอาอีกเหรอ
โอเค เอาอีกดีพี่ผมใส่2ปืนนะ บ้านนี้ยังไม่ฟาร์มนะใครแวะฟาร์มได้นะ
หลังไหน
mark 3
ทนไม่ไหวละกระสุนโอเยอะเหลือเกินกูใช้ M4 ก็ได้ตัด
เดี๋ยวไปเอง cover ด้วย
มูฟไปบ้านนู้นต่อโอเค1คน
พี่บอยเอายาน้ำป่ะ
โอ้มีเยอะแล้วเอามาหน่อยก็ได้ขวดนึง
ป๊อปไม่เห็นแบ่งให้พี่เลย
ผมรอพี่จอดรถเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเตรียมแล้วเผื่อวงไป ขึ้นรถครับ
ที่ลก
ไปเจอรถคันหนึ่งละ เดี๋ยวขับตามไป ตามบ้านสามก่อน
หนึ่งนะเล่นนี่ดีกว่าเล่นนี่ก่อนเล่นนี่ก่อน
เฮ้ยเจอกิฟ ที่บอยเจ้าอะ
เอาโอเค กิฟอะไร
ครับ
ไอ้กิฟนั่นอะ อะไรวะ
กิฟอะไรก็ได้
ไอ้ ที่นิ่งๆอะ
vertical นะกิฟแท่งนะ
ใช่กิฟแท่ง
ไป mark ไหนนะบอย
ไม่ไปพี่อยู่นี่
อยู่เดิมก่อนนะโอเค
ใช่เราเล่นหลังดีกว่ารอบนี้เราจะไล่ตีบ้างนะพี่
โอเคเพราะว่า
เงียน
จำนวนคิวเราน้อยกว่าเขาเยอะเลย
ไม่รับกูด้วย
ไมค์มันขาดอะ
อ๋อโทษที
ไล่ตีอะไรสักอย่างได้ยินว่าเงี้ยนเงี้ยนอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่เงียน ก็คืออารมณ์แบบว่านั่นติกะลีอะไรอย่างเงี้ยพี่ แค่นั้นแหละ
ไม่มีรถมาตรงผม มอไซค์
บอยนะ
อ๋อเหรอ
มาเอากิฟ มีใครมีแบริลไหม
เอาเพิ่งทิ้งไปเอานั่น AK ลืมไป
โอเคไม่เป็นไรพี่
ใครมีคูณหกเหลือขออันนึงนะ เด็กเด็กส่งยา
ครับผม
ขอ คูณหกหน่อยครับ
ไม่มีพี่
ต้องหามา
เลยครับ
<laughs>
ยากเลย
ยาก
<laughs> ยากเลย
เฮ้ยหินนี้โกงนะจริงๆอะ airdrop หน้าเรา
ผมเก็บไม่ได้วะ
อีไหนหยุด
ดูหลังๆไว้ด้วยนะพี่
บอยบอยบอยเราครบ airdrop ได้
เออ ใต้ตีนเราอ่ะไม่รู้มันไปยังเอ็ด
อ๋อ
ตอนแรกมันมีแต่บอยแบบไม่ได้ดูตลอดไง เฮ้ยจากไหนวะ
ล่างล่างล่างปะ ล่างบ้านล่างบ้าน
ในไอ้ดอปมี5 เท่าอยู่นะ
ใช่เหรอวะ
ห้าเท่าเลย
ไม่น่าลงไปพี่มันมีคนแคมป์
มีเอดับด้วย สองกระบอก
โหยสัตว์แล้วดรอปบ้านมาเลย
ไอ้เคียแม่ง drop บ้านมาเลย ลงเขาไปเลย
เก็บอยู่นะ อยู่ครบเลยเอส
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยวง
ดีแล้วที่กูไม่ไปไอสัตว์
เป็นมันใช่ไหม
โคตรเฟี้ยว
บอยอยู่ด้านหลังยิงได้ โดนหนึ่ง
เฮ้ย
โดนสองบอย ถ้ายิงนัดหนึ่งตายเลยล่วง
ไม่ได้เอสตรงนี้มี เอสระวังน้องเอส
เฮ้ยน็อกเวรกรรม ไอ้นี่เทล ปันตาย
ลงไปพี่
เดี๋ยวชุบเอง
เห็นครับ
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ขึ้นยังไงวะน่ะ
ระวังมันขึ้นมาก็พอไม่ต้องขึ้นพี่ไม่ต้องขึ้นโคบข้างล่างไว้
เอาเหรอโอเค ชุบได้นะ
โคบข้างล่างไว้ไม่ต้องขึ้นมา
แม่งเกือบน็อกแล้วไอ้เหี้ยเออ
ตรงเนี้ยมีคนไปแกเต็มเลย เราเล่นแค่ขอบนี้ก่อน
แม่งเกือบน็อกแล้วประเด็นอะ
ระวังมันขึ้นมาตรงนี้นะป๊อป
ครับพี่
ตามกราฟพี่เลยเห็นปะ
ดูอยู่ครับ
เอ็ดขึ้นแล้วนะบอย
โอเค เหมือนมันจะไปแล้วปะวะ
เหี้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้สัตว์เวนแล้วกู
เฮ้ยเป็นไปได้เนี่ยไอเอสรอมันขึ้นไอป๊อปเอสมานี่เอสนี่รถอยู่นี่ ไปกับบอยมันอาจจะขึ้นมานะระวังนะ
เพราะผมไม่เห็นเลยพี่
ได้
ไม่ขึ้นวะ อ๋อนี่ออกแล้วเอส
เสร็จแล้ววิ่งอยู่บอย รถ
ไหนวะ
ตั้งต้นไม้ หลังเนินนี้
เอสนั่งนิ่งไปนะโล่งไปนะระวังน็อก
เฮ้ยโดนด้วยวะ
ปั๊มเหรอ แต่ เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยตกใจ
ผมขยับ
แล้วเราจะไปยังไงวะบอย
เข้าวงก่อน
แล้วเข้าไงเนี่ยเอาเราอยู่ในวงแล้วใช่ปะ
มานี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ใช่ เราโอเคเราอยู่แค่นี้เอ้ายังไม่ขึ้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราเล่นขอบวงเอา
ยิงฟรีเลยอ่ะ เจ็ดที่ ปล่อยตรงนี้ล่ะบอย อันนี้เราจะไปเลยปะหรือว่าเราจะเล่น
ยังเราเล่นแค่ตรงนี้เอส
โอเคเดี๋ยวไปยิงข้างล่างก่อน
ตรงนี้มีนะเอสระวังเดี๋ยว mark ให้ mark 3เนี่ยได้ยินใช่ไหม เฮ้ยมันตีกันว่ะเอส บ้านนี้ตีกัน นั่นแหละ
ขึ้นไม่ได้
เออในสโมก
นี่ตรงนี้เอสตรง mark บอยดูดีๆ
เดี๋ยวไม่มีผม
น็อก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 ตรง mark บอยน็อก
ดีนะ เฮ้ยป๊อปเสียงปืนไหนวะ แถว
แถวๆซันเหรอพี่
สวย
แถวเนี้ยเออ บอยวงบอยดูหน่อย
โอเคเห็นแล้วพี่เดี๋ยวไปเล่นทางงูนเอาพี่ เอสขวายิง
ซันมาตินมี
ใต้ตีนตรงนี้มี2ตัว น็อก1เอสตรง mark บอย2ตัว
ห้องสโมกอ่ะเจอแล้วตัวหนึ่ง
พี่บาสกับป๊อปพี่ดูผมป๊อปดู
ดู
ลงรถไปอย่างนี้พี่
โอเค
ตามกราฟเลย2คน
ป๊อปไป
ทีมเลยนะพี่
เลย ใช่ทิมเลย
บาสรอแป๊บนึง
เอา มา
ขอด่วนๆขอด่วนเอสเราต้องขึ้นรถเอส ต้องทิ้งเอสต้องทิ้งมันทิ้งมันไปทิ้งมันไปเอส
ไป เอาตกลงพิมพ์ปะเนี่ย
ไม่ทิ้งไม่พี่ทิมเลยตามที่ผมบอกกับพี่
ไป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 
มีคนนะผมบอกก่อนพี่บาสนี่ไปที่นี่ก็ได้พี่จะได้รอด
โอเค
อุ้ย เสียว
ขอบวงเลยป้าขอบวงเลยป้า
เข้าไปข้างในก่อนพี่เข้าไปข้างในก่อน
มีป่ะ
โอ้ ว่ากระตูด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 
อย่าให้บ้านยิงอย่าเปิดมุมบ้านอย่าเปิดมุมบ้าน
ป๊อปกูโดนยิงป๊อปไปป๊อปมา
พี่
ป๊อป
มาตรงผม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 
ไปยิงไม่แม่นพี่
มาอยู่
เอสเปิดขวายิงขวา
ไม่โดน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 
รอรับขวา นี่รอรับ mark 3อย่าขึ้นสูงนะเดี๋ยวโกดังยิงเอส
ไปอยู่หินนู้นดีกว่าบอยหินนี้น่าจะได้
เอาง่ายคือปิดไอ้เหี้ย mark 3ไว้นี่เดี๋ยวเราต้องสู้ mark 3พี่
มาร์ค3โอเค
รถมารถมาตรงนี้
Microphone activated.
น็อกน็อก
สวยเอส พอพี่บาสไม่ต้องมาสูตรพี่ หอยอีกเอส หน้าผม
อยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งหน้า
หน้าผมหน้าผม
โดนบอยโดนสอง
ตายเลยตายเลยเอสตายเลยตายเลย
พี่บอยท้ายสองตัว
บอยตรงนี้บอยสามตัวบอย
น็อกสองน็อกสอง สวยหมด
หมด
หมดแล้ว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  ลงครับลงครับลงครับโดนที่อื่นยิง
โอ้ย
ไปขอกระสุนทองกันดิหมดเกลี้ยงเลยว่ะ
ได้พี่บอยเก็บมา
โอ้ยเหลือ 40
ให้พี่โดยเฉพาะเลย ผมยังเก็บได้อยู่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มีให้เบิก200
เดี๋ยวต้องดักบ้านนี้นะ โกดังไม่มีเหรอวะเอสทำไมไม่ยิงเอสเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ส่องดูแล้วไม่ค่อยนะไม่เห็นนะ ไม่รู้อ่ะบอย
รอบอย report
เอเลนวิ่งได้นะเอเลนวิ่งได้ไปก่อนเลย
บ้านนี้บ้านนี้จะข้ามบ้านนี้จะข้าม มาดักยิงบ้านนี้
โอเค
เที่ยววงไปนู่นเลยวะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
วงโกดัง
ป๊อปรอยิงป๊อป
ล็อกหนึ่ง เขาสโมกช่วยเพื่อนอยู่
อุ้ย
บอยระวัง
รอ
บาสเตส
โกดังน่าจะไม่มีคนบอย
ทิ้งพี่บาสไปโกดังเอาป๊อปไปด้วยพี่เอาป๊อปไปด้วย
โกดังไหน
โกดัง mark นี้ mark 3พี่
โอเคเจอรู้เรื่องไปป๊อปวิ่งไวๆโอ้โห
เฮ้ยใครยิงกูจากไหนวะไอ้สัตว์
ขวามั้ง PS ขวา PS
เฮ้ยหลังโกดังมีพี่โกดังมี
โกดังมีเหรอ
มันยิงจากผมจากโกดังใช่ป่ะ ใช่พี่บาส
ปั๊มเลือดเอสปั๊มเลือดโกดังมีก็ต้องเอา ชนตรงนี้พี่บาสชนตรงที่ผมบอกตรง mark เลยพี่มันจะเป็นเนิน
mark 3โอเค
มันจะเป็นเนินต่ำพี่ฟังผมชนตรง mark ผมแล้วมันจะเป็นเนินต่ำ
โอเค
แล้วพี่ก็โฮไว้
ละโอ้
<laughs> ไม่ใช่โหอย่างนั้นพี่
เอา
เดินซ้ายพี่เดินซ้าย
ผมวิ่งนะผมวิ่งบอย
เราจะตีตรงนี้โอเคโอเค
เอฟวิ่ง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
น่าจะมีตัว
ให้เข้าเลยป่ะพี่บอย
เข้าเลย
บา
ป๊อปตามมาแทงน้ำแทงน้ำมาแทงน้ำมาแทงน้ำ
ไม่มีคน ทำไมบ้านนี้ถึงไม่ยิงวะ บ้านนี้เพิ่งวิ่งเข้า
ตามอยู่ตามอยู่ เช็คกระบะรถด้วย
ผมระเบิดพี่ผมระเบิด
ระเบิดใครเอสเปิดระเบิดใช่ปะ
พี่ผมจะคว้างเข้าไปผมจะคว้างบนเดี๋ยวพุ่งข้างบนนะ คว้างเปิดไปแล้ว
ไปตามอยู่ตามอยู่
น่าจะไม่มีนะ กลับไปเอารถมาคนนึงรถเราอะรถเราเมื่อกี้
ป๊อปไปป๊อปไป
ครับพี่
ข้างหน้าเลย มาร์ค3
เอารถเข้าวงอะป๊อป
พี่ drop อยู่ข้างหน้าพี่บาสพี่หิวป่ะ พี่ผมหิวว่ะพี่ชาย
ไหน
เนี่ยพี่โคบไปได้ป่ะ
ได้
เราจะเอาข้างหน้าได้ยินเสียงสโมกป่ะ เอส
ไม่ได้ยิน ได้ยินละได้ยินละ
ปืนแนวอาปืนอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันน็อกมาเลยบอลน็อกมาน็อกมาน็อกมาน็อก
ป๊อปดูบอยหน่อย
ครับพี่
ป๊อปต้องขับรถมาว่ะป๊อปต้องขับรถมา
ไปช่วยบอยไปช่วยบอย
โอ้แป๊บนึงพี่
ขอด่วนๆเลยเร็วๆเวลามีน้อยมาก
รถจัดไกลด้วยดิ
เดี๋ยวคว้างสโมกให้
น็อกหนึ่งปะ
น็อกหนึ่งครับพี่
เฮ้ยเชี่ยใครยิงกูไว้สัตว์
บ้านนั้นยิงบ้านนี้ยิงเดี๋ยวบ้านนี้มันต้องเดิน เอสดักไว้เอสอย่าให้มันเดินเอสพี่บาสดักไว้พี่
ไปไหนไปไหนไปไหน
mark สามมันต้องเดินพี่
mark 3โอเค
เห็นละเห็นละ
เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราขับรถไปบิวตรงนี้นะ
โดนหัว
ป๊อปเกาะพี่แตกว่ะป๊อปเกาะอะไรอะถอดให้พี่ได้ปะ
ต่อสามเลยพี่
เออโอเคแป๊บนึง
ยังอยู่ mark 3ตรงเนิน
เอาไปป๊อป
เฮ้ยโดน
เอารถกลับไปที่เดิมป๊อปกลับไปตรง mark พี่อะ เอสปู smoke ปู smoke แล้วกลับไปตรง mark สามเอส
ได้ได้ได้ smoke ไม่ค่อยมีเลยเหลือลูกเดียว ใครมี smoke บ้างพี่บ้านมีป่ะพี่
โอ้ไม่มีเลยมีแต่ grenade เฮ้ยมี5ลูก
ผมไม่มีเหมือนกันอะ
ปูตรงไหนปูตรงไหน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี้ grenade ไอสัตว์เกือบละ
มันต้องเดินมันต้องเดิน mark สามรอยิงฟรี
มีใครมี scope ไกลยิงหน่อยมี scope ไกล
ไม่มีเลย
พี่บาส smoke ไปทางนู้นไม่ต้อง smoke ให้ผม
เอาเหรอ
เดินแล้วเดินแล้วพี่วัดโดนหนึ่งโดนหนึ่งพี่ เดินสามเดินสอง
ปูอยู่ปูอยู่
ไปเล่นตรงนี้ไปเล่นตรงนี้เล่นตรง mark ผมแล้วยิงฟรีพี่เนี่ยเล่นตรงเนินข้างหน้าพี่บาสอย่าลงไป นี่เล่นตรงนี้แล้วยิงสู้ข้างหน้าพี่
โอเคขอปั๊มก่อน
ยิงสู้ตรง mark สามอย่าให้มันเดินมา
ได้ปั๊มก่อนปั๊มก่อนใจมาแล้วใจมาแล้ว
ยิงฟรียิงฟรี โหแม่งเดินรอดหมดเลย
ตรงสโมกปะ
ขวาพี่ขวาห้องน้ำห้องน้ำมันเลอะมันรอดแล้วพี่มันรอดแล้วมันรอดแล้ว
โอเค
รอวงรอวงเอสพยายามดูให้หน่อยตรงไหนว่างบ้าง
อยากเล่นบ้านนี้ว่ะแต่แม่งน่าจะมีคนว่ะ บอยดูดิว่าได้ปะบ้านเนี้ยบ้านหน้าถ้าเราได้นี่วินเลยนะ
แล้วใต้ตีนเราหมดแล้วเหรอวะ
บ้านหน้าเรามีรถจอดอะพี่
มี airdrop ด้วย
มีเหรอ
เฮ้ยตรง
มี
mark สาม
ไหนวะ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
อ๋ออยู่ในห้องน้ำ
ตรง smoke ตรง smoke ตรง smoke
อ๋อเห็นละไกลๆ
พี่บ้าน
ตายหมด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 ที่นั้นตายหมด
ข้างล่างอยู่หลังนี้นะหลังนี้นะ
บ้านหลังไหนอ๋อยิงละยิงละยิงผมละ
มีคนเหรอ มีคนเหรอ เอสเอสเอสมานี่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 
มี
เอสมานี่เอส
ไหน
เอสมานี่เนี่ยมาหาบอยมาขึ้นรถ มาขึ้นรถ พี่บาส
ครับ
พี่ขับไปชนเลยพี่ชนบ้านหลังนี้ชนกองฟางฝั่งซ้ายพี่บาสดู
ป๊อปมา
mark ผมกองฟางฝั่งซ้ายไปกับเอสพี่ป๊อปปั๊มปั๊มปะป๊อปป๊อปดักทางขวาไว้ป๊อปเอ้ยป๊อปไปด้วยเลยป๊อปไปด้วยเลยป๊อปไปด้วยเลย
ไปพี่
อ่าครับ
ชนหมดเลยชนหมดเลย
พี่บาสระวังโดนยิงฟรีพี่ตาย
ป๊อปมาป๊อปมา
เร็ว
พี่ก็
กองฟาง
คำให้คำให้
จะถอยหนีผมดิ
ฝั่งซ้าย
ไป เดี๋ยวผมคว้าระเบิดก่อนพี่ชั้นบนอ่ะ
ดูให้อยู่ถือปืนก่อนถือปืนก่อนอย่าเพิ่งระเบิดถือปืนก่อน
กองฟางฝั่งซ้ายโดน
ชั้นหนึ่งเจ็บชั้นหนึ่งเจ็บเข้าชาร์จเลยชั้นหนึ่งเจ็บ ไหว มีอีกมีอีกมีอีก
น็อกข้างบนน็อก
ตรงไหนน็อก
ไปก็ดีไปพวกเรา
เวท
อีกฝั่งนึง
โอเคมันน่าจะเล่นแยก
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันน่าจะเล่นแยกมันน่าจะเล่นแยก
เอาเพื่อนเหรอโอเค
ฝั่งนี้เคลียร์แล้วพี่
โอเคเคลียร์มันเล่นแยกเอส
ของเต็มเลย
ฟาร์มได้ฟาร์มได้ครับ เราแชมป์แล้วพี่ ขอกระสุนทองหน่อย
โห
ครับพี่
ป๊อปหาคุณซองให้พี่บอย
ได้แล้วครับ
เฮ้ยมันมี scope ป่าวะตะกี้เนี่ย scope ไกลอ่ะ
เอาอีกว่าพี่บอย
พอละ
มันมี scope ไกลปะ
กิฟแท่ง
มีพี่เดี๋ยวบอกขึ้นมาให้
ขอหน่อย
เฮ้ย SLR ดีกว่า
ครับ ขอหน่อยทิ้งมาเลยครับ ครับ
เฮ้ย แถวทิศเอ็นอะ
ได้ยินแล้วพี่ นี่พี่เดี๋ยวผม mark ให้มันอยู่อย่างงี้พี่เหลือ2ตี้ตามกราฟผมเห็นปะกราฟซ้ายอะกราฟขวา
โอเคโอเค
สุดกราฟเหลือแค่นั้นเหลือแค่นั้นพี่เหลือแค่นั้น ฝั่งละ2ตัว
อย่างละสอง
อยู่นี่เนี่ยบ้าน นี่บอย
เห็นละเห็นละเห็นละ
บ้านหน้า
ส่งฮอนคูเข้าไป ระเบิดแล้วกัน พี่ปาระเบิดพี่มีระเบิดเยอะ5 ลูก
เฮ้ยเฮีย
ในบ้านนี้ปะ
วงเราวงเราวงเรา
ใช่พี่
เฮ้ยโหเฝ้าบ้านนี้คนหนึ่งดิเดี๋ยวโดนอ้อมซ้ายมา
ครับผม โกดัง โกดัง
รอพี่ ตรงฟางเห็นปะฟางที่ mark อะ วิ่งแล้ว มาหลังห้องน้ำจะมาหลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำหนึ่งในห้องน้ำหนึ่งแล้วก็ตรงนี้สองตัว ครบแล้วนะครบแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันไม่โดนวะ
โดนไม่ตายวะไอ้สัตว์
เออ
ตายบ้านหลังน้ำ
สองน้ำตัวพี่เหลือ
สวย
เดี๋ยวในห้องน้ำ
ตัวข้างหน้าห้องน้ำ
ในห้องน้ำกับโกดังใช่ไหม
โกดังใช่
โกดังสองตัว
รอวงบีบ
ต้องเอา เดี๋ยวเปลี่ยนสโคปมันออกไปเก็บของ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
มันออกไปเก็บของ เฮียพี่บาสกูบุ้ย
พี่บ้านในโกดังในโกดัง
บาสหลบมา
จัดปั๊มยานอนปั๊มยาเลยพี่
หลบมาหลบมาพี่ ผมน่าจะทำมันโอ้โหแม่งหลบพอดี
ล่าสุดย้ายจากโกดังมาบ้านหลังขวาแล้วนะ
วิ่งเข้าไปแล้ว
วงบีบ
มันก็ต้องออกมา
วงเราพี่วงเราเนี่ยเราเล่นง่ายๆเลยพี่ พี่บาสหลบมาเล่นเนินนี้พี่หลบมาเล่นเนินกลับมาพี่กลับมาเดี๋ยวมันต้องออกพี่กลับมากลับมากลับมา
อ๋อเนื้อหลังเนื้อหลัง โอเค
มันต้องออกเนี่ยเราแค่ดักมันออกบ้านพี่ไม่ต้องเข้าไป อีกตัวหนึ่งอยู่ห้องน้ำแล้วก็ขวามือเราสองตัวนะเอสขวามือสองตัวนะ
โอเคโอเค
ป๊อปดูซ้ายห้องน้ำไปเลยป๊อปห้องน้ำออกห้องน้ำออกอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke เอสอยู่ใน smoke
มันน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ผมก็น้องเหมือนกันพี่
เอา
อยู่หลังฟางหลังฟาง
หลังฟางเจ็บหลังฟางตาย
เดี๋ยวตรงไหน
เหลือทางซ้าย
สโมกเหรอ
ทางซ้ายพี่
หลังฟางหลังฟางเอสรอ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  เดี๋ยวแฟดให้เอสเดี๋ยวแฟดให้ใช่เอสวิ่งไป
ตัวเดียวเหรอ
วิ่งไปเอสวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเอส โรดแฟด ไป
เย้
เปิดพี่
ไหนซื้อ
ผม3 คิวผม3คิวรายงานคิวกันหน่อยทหาร
มีพี่
ผมหกผมหก
ศูนย์ครับ
MinORu แชมเปี้ยน
6 4 3 13 คิว ศูนย์ไม่เป็นไรป๊อปกับป๊อปตามหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วอ่ะ
สาย support พี่ support
สวยสวย
เฮ้ย ศูนย์ครับ